จะเป็นอย่างไรเมื่อนักมวยปล้ำฝั่งดีที่คนดูคอยส่งเสียงเชียร์ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง พวกเขากลับโดนคนดูพร้อมใจกันโห่ใส่อย่างหน้าตาเฉย และนักมวยปล้ำเหล่านั้นจะมีใครกันบ้าง และทั้งหมดจะมีนักมวยปล้ำที่คุณคิดเอาไว้หรือไม่ ก็มาพบกับ 5 นักมวยปล้ำแสนดี แต่กลับโดนคนดูโห่ ประเดิมคนแรกที่เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเรียกได้ว่ายังเป็นแผลสดอยู่เลย กับตำนานอย่างฮองโฮแกน ยอดนักมวยปล้ำพลังแฝงที่เบื้องหลังของชายคนนี้มีแต่เรื่องฉาวมากมาย แต่เบื้องหน้าของน้าแกนี่ดีดี ซึ่งน้าฮองแกก็มีข่าวเสียหายตั้งแต่ยุคโซเชียลยังไม่บูม น้าแกนี่ซ่อนเรื่อง dark ๆเอาไว้เยอะ มีแต่คนในเท่านั้นแหละ ที่จะรู้ถึงวีรกรรมของน้าคนนี้ และเมื่อเวลาผ่านไปสื่อโซเชียลเริ่มเป็นที่นิยม ผู้คนก็ได้ไปขุดคุ้ยข่าวฉาวต่างๆของน้าแก พอขุดไปขุดมาก็เท่านั้นแหละครับ ข่าวฉาวข่าว dark ๆเพียบ จนทำให้แฟนๆที่ได้รับรู้ส่วนหนึ่งก็พากันต่อต้าน ในศึก Raw ตอนแรกของ Netflix ฮองโฮแกนกลับมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ แต่แทนที่จะรับเสียงเชียร์เหมือนวันวาน แต่กลับโดนเสียงโห่ไล่ ให้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานได้แล้วน้าแกเจอกระแสตีกลับด้านลบเต็มๆ ยิ่งน้าแกพูดโปรโมมากเท่าไหร่เหล่าคนดูก็ยิ่งโห่ไล่หนักขึ้นเรื่อยๆ โห่แบบไม่ให้ลืมตาอ้าปากกันเลยทีเดียว
Of this great WWE, guys.
ทำเอาน้าฮองถึงกับไปไม่เป็นเลย สีหน้าของน้าแกดูผิดหวังมาก แต่ทำไงได้ครับ ทำตัวเองแท้ๆ ตัวเองมีข่าวเสื่อมเสียออกมามากมาย ทั้งนิสัย พฤติกรรม ประเด็นการเมือง ยิ่งช่วงหลังก็มีข่าวเหยียดเชื้อชาติอีก ซึ่งปัจจุบันเรื่องพวกนี้นับว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงมากๆเลย คราวนี้มาฝั่งของนักมวยปล้ำหญิงกันบ้าง กับเธอคนนี้ รอนด้า ราวซี่ ถึงแม้เธอจะเป็นหนึ่งในผู้พลิกโฉมมวยปล้ำในลีกหญิงยุคใหม่ ด้วยสไตล์การปล้ำพละกำลัง ความดุดันไม่เกรงใจใคร และชื่อเสียงที่สร้างมาก่อนจะเป็นนักมวยปล้ำ นั่นทำให้เธอเปิดตัวเป็นนักมวยปล้ำช่วงแรกๆ เธอก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีมาก แต่ทว่ายิ่งนานวันเข้า สไตล์การปล้ำของเธอเริ่มจำเจ บทบาทของเธอก็ดูเก่งเวอร์เกินมนุษย์มนา และบทบาทของเธอนี่ก็แย่งซีนนักมวยปล้ำหญิงคนอื่นๆ จนทำให้คนอื่นแทบไม่มีบทกันเลย และยิ่งช่วงหลังๆ ก็มีการให้สัมภาษณ์ในทางลบต่อวงการมวยปล้ำอีก แฟนๆ ก็เลยเริ่มโห่ออกมาเรื่อยๆ จนทำให้เธอเริ่มไปมีปัญหากับแฟนๆ เพราะเธอรับไม่ได้กับเสียงโห่และแรงต่อต้านจากแฟนๆ จนกลายเป็นดราม่าอยู่บ่อยๆ และวีรกรรมทั้งหมดก็ทำให้แฟนจากที่เชียร์ก็กลายเป็นโห่หนักขึ้นเรื่อยๆ แฟนๆ เริ่มเบื่อเธอ ซึ่งหลังจากช่วงที่เธอพักไปคลอดลูก แล้วก็กลับมาอีกที เธอก็กลายเป็นนักมวยปล้ำธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่แฟนๆ แทบไม่สนใจแล้ว จนสุดท้ายเธอก็ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา และหันหลังให้กับสมาคม WWE ไปจนถึงปัจจุบัน จบจากรอนด้ามาที่เดอะ ร็อคกันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 2015 ยุคนั้นเป็นยุคที่สมาคม WWE เริ่มปั้นโรมันเรนส์อย่างออกหน้าออกตา จนมีแฟนๆหลายคนไม่เห็นด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่แฟนๆจะแสดงอาการต่อต้านในตอนนั้น เหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในแมตช์ประเพณี Royal Rumble ประจำปี 2015 ตอนนั้นโรมันเรนส์ได้ฉายเดี่ยวเจอกับ 2 ยักษ์ใหญ่ของสมาคมอย่างบิ๊กโชและเคน แน่นอนพี่แกสู้ไม่ไหวหรอก โดนรุมเล่นงานจนหมดสภาพ แต่ไปไปมาๆไอ้สองคนนี้อยู่ๆก็ดันผิดใจ และก็ทะลึ่งไปตีกันเอง เรนก็เลยฉวยโอกาสนี้รวบทั้งสองคนตกเวทีไป แต่ความงงก็คือไอ้สองยักษ์ดันย้อนกลับมาเอาคืน รุมกระทืบเล่นงานเลสแบบหน้าตาเฉย ร้อนจนเดอะ ร็อคต้องออกมาช่วยด้วยตัวเอง เดอะ ร็อคนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องเลย อยู่ๆก็มาช่วยโรมันเรนเฉย ซึ่งก็เข้าใจว่าทั้งสองเป็นญาติกัน แต่มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากนัก ซึ่งการมาช่วยของเดอะ ร็อคก็มีส่วนสำคัญให้เลสได้เป็นผู้ชนะในปีนั้น คนดูจากที่ไม่ชอบเลสเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ยิ่งโห่หนักเข้าไปอีก
Rock coming to the aid of Roman Reigns.
เดอะ ร็อคก็เลยซวยไปด้วย แต่พี่แกก็อยากจะแก้ไขสถานการณ์ คนดูมาโห่ญาติแบบนี้ เดอะ ร็อคต้องทำอะไรสักอย่าง พี่แกก็เลยขึ้นมาแสดงความยินดีด้วยการชูมือให้เลส หวังว่าจะได้รับเสียงเชียร์มากลบเสียงโห่บ้าง แต่กลายเป็นว่าเดอะ ร็อคเลยพลอยโดนโห่หนักเข้าไปด้วย ทั้งที่ตอนกลับมาเมื่อกี้เสียงยังเฮอยู่เลย แต่ได้รับพลังเกลียดร่วมกับโรมันเรนส์ก็เลยได้รับเสียงโห่ไปเน้นๆ และคนต่อมาคือ rey mysterio ซึ่งเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 2013 เดเนียล ไบรอันเป็นที่นิยมจากแฟนๆอย่างล้นหลาม จากนักมวยปล้ำที่อยู่ระดับกลางๆ แต่แฟนๆต่างเห็นความสามารถของเขาก็ทำให้แฟนๆเชียร์กันอย่างมหาศาล โดยหวังว่าจะให้สมาคมผลักดันนักมวยปล้ำคนนี้สักที สมาคมก็ได้รับรู้และก็ได้ผลักดันให้ไบรอันไปถึงระดับแชมป์โลก แต่ก็ได้สัมผัสแชมป์โลกแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น โดยความตั้งใจของสมาคมกะจะเรียกคะแนนสงสาร ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆ คนดูคอยเชียร์คอยให้กำลังใจกันอย่างมหาศาล ในศึก Royal Rumble ไบรอันกำลังเปิดศึกกับเบรย์ไวแอตซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือพัวพันกับแชมป์โลกเลย ซึ่งศึกดังกล่าวตัวของไบรอันก็แพ้ซะด้วย ด้านแฟนๆก็คิดว่าไหนๆก็แพ้แล้ว ไบรอันต้องเข้ามาร่วมแมตช์ประเพณี 30 คนแน่ๆ ซึ่งพอถึงแมตช์ Royal Rumble แฟนๆก็รอแล้วรอเล่า ผ่านไปคนที่ 27 28 29 ไบรอันก็ไม่มาสักที อ้าว ยังไงคนที่ 30 นี่แหละ ไบรอันก็ต้องออกมาแน่ๆ แต่แล้วเอาเข้าจริงคนที่ 30 ออกมา ปรากฏว่าเป็น rey mysterio ที่เพิ่งกลับเข้ามา WWE อีกครั้ง และด้วยความที่เป็นเรนักมวยปล้ำที่เป็นคนดีแฟนๆต่างชื่นชอบ แต่นาทีนี้เรก็เรเถอะ มันใช่ไบรอันที่ไหนล่ะ เมื่อแฟนรู้ว่าเป็นเรออกมาก็พร้อมใจกันส่งเสียงโห่กันทั้งสนาม
Oh my God, 619 by Mysterio.
เรถึงกับงงว่า อ้าว นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
แต่เรไม่จะโดนโห่แค่ไหน เขาก็พยายามโชว์ฟอร์มให้แฟนๆได้ตื่นเต้น พยายามจัดการนักมวยปล้ำออกไป แต่เสียงโห่มันดังกลบไปหมด จนในที่สุดเรก็ถูกเซโรลิสจัดการจนตกเวทีไป แบบที่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย พอเรตกรอบไป แฟนๆก็เริ่มหยุดโห่ ซึ่งก็น่าเศร้านะครับ ที่เรต้องมารับเคราะห์แบบนี้ ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
Rollins eliminates Mysterio.
และก็เช่นเดียวกับบาติสตาซึ่งเป็นคนสุดท้ายของคลิปตอนนี้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในศึกเดียวกันกับเรโดนโห่เลย ตอนนั้นบาติสตาได้กลับมาสู่สมาคม WWE ในปี 2014 แฟนๆ ก็ดีใจที่พี่ต้ากลับเข้ามาสมาคมอีกครั้ง แต่แฟนๆ ก็ยังอินกับเรื่องราวไบรอันอยู่ พี่ต้ามาก็ดี แต่นาทีนี้ไบรอันต้องมาก่อนเสมอ ตอนนั้นบาติสต้าได้เข้าร่วมแมตช์ Royal Rumble โดยออกมาเป็นคนที่ 28 และโชว์ฟอร์มเอาคนออกไปถึง 4 คนทีเดียว โรมันเรนส์ที่ว่าแน่ก็โดนพี่ต้าเหวี่ยงตกเวทีได้ ซึ่งทำให้ในตอนนั้นบาติสต้าเป็นผู้ชนะในครั้งนั้น และมีชื่อเข้าไปชิงแชมป์โลกในคู่เอกของศึกเรสเซิลมาเนีย ปัญหามันก็เกิดเลยครับ แฟนๆ ไม่ซื้อกับไอเดีย WWE ในตอนนี้ พวกเขาคิดว่าจะเอานักมวยปล้ำพาร์ทไทม์มาเป็นผู้ชนะเนี่ยนะ ไบรอันที่ยืนโดๆเนี่ยทำไมไม่ดันกันบ้างล่ะ ซึ่งกระแสไบรอันนี่ล้นหลามจริงๆ แฟนๆมวยปล้ำไม่พอใจในผลลัพธ์ของ Royal Rumble ต่างโห่บาติสต้ากันทั่วถึง โห่หนักถึงขนาดที่พีต้าเนี่ย จากบทบาทที่เป็นตัวดีก็ต้องเปลี่ยนบทบาทมาเป็นตัวโกงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งพีต้าออกมาทีไรก็โดนโห่ไล่ตลอด
Batista went on to win that championship before. Will he do it again?
และจากชื่อบาติสต้าอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นชื่อบูติสต้าซะงั้น หรือไม่ก็ล้อชื่อแกเป็นบลูติสต้า ซึ่งชื่อนี้แฟนๆได้เอามาจากการแต่งกายของพี่ต้าในสมัยนั้น ซึ่งแต่งกายในชุดสีฟ้านั่นเอง และนี่แหละครับกับ 5 นักมวยปล้ำฝั่งดี แต่กลับโดนคนดูโห่ใส่อย่างคาดไม่ถึงมาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากกระแสคนดูที่ไม่ชอบให้สมาคมทำอะไรแบบนี้ คนดูก็เลยแสดงการต่อต้านด้วยเสียงโห่ออกมา ซึ่งบางครั้งมันก็เกิดจากตัวนักมวยปล้ำเอง แต่บางครั้งมันก็เกิดจากการวางแผนของสมาคมที่วางแผนผิดพลาด ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็มีข้อคิดดีๆอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เวลาเราจะทำอะไรบางอย่าง เราต้องคิดให้ดีๆก่อน คิดให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำ เพราะถ้าด่วนตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว มันอาจจะส่งผลเสียตัวเราเอง หรือไม่ก็คนรอบๆข้างได้เช่นกัน เหมือนพวกเขาทั้ง 5 คนนี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิป กดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดจากอันดับหรือรวมมิตรเหตุการณ์สนุกๆแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกๆคนที่การสนับสนุนเราและเข้ามาชมคลิปตัวนี้จนจบ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ